สวัสดีครับ จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ วันนี้พาน้องไก่ สาม สายพันธุ์ ไปจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดนนทบุรี สายพันธุ์ที่หนึ่ง ไก่ไข่ออสตราลอปสีดำ สายพันธุ์ที่สอง ไก่ไข่ออสตราลอปสีบลู และสายพันธุ์ที่สาม ไก่ชีหรือไก่ชนขนขาว เรามาดูกล่องแรกกันนะครับ โดยกล่องแรกนะครับจะเป็นไก่ไข่ออสตราลอปนะครับ โดยจะมีสองสีด้วยกันนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีบลู โดยชุดนี้นะครับจะไปอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่เป็นไงครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นประมาณอายุเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ก็จะเป็นผู้หนึ่งเมียสองของสีดำแล้วก็สีบลูนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ให้ไข่ไวนะฮะ นี่เป็นไงครับ นี่คือ Blue Australorp นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Black Australorp นะครับ นี่เป็นไงครับ น่ารักกันไหมครับผม ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดผู้สองเมียสี่นะครับ แต่ลูกค้าเลือกสองสี่นะครับผม นี่ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่สีดำนะครับผม ไก่สายพันธุ์นี้นะครับไม่ดุร้ายนะครับ เลี้ยงง่ายปรับตัวได้เก่ง และที่สำคัญคือไข่ดกนะครับ นี่ รูปร่างก็จะอ้วนกลมแล้วก็สวยนะครับ เราก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้นะครับ เพื่อให้อากาศในกล่องเนี่ยมีการถ่ายเทนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็โรยวัสดุรองพื้นก็คือฟางนะครับ นี่เพื่อน้องไก่ได้นอนตลอดเดินทางนะครับ โดยใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นครับผม เมื่อลูกค้าไปรับนะครับ สามารถเลี้ยงไว้ในสุ่มแบบนี้ได้นะครับ โดยรองพื้น ด้วยแกลบนะครับผม นี่เป็นไงครับ ไก่ชุดนี้นะครับ จะเป็นไก่ที่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียนะฮะ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ ก็ไก่ชุดนี้นะครับ ก็จะเริ่มให้ไข่ประมาณ สี่ เดือนถึง สี่ เดือนครึ่งเลยนะครับ นี่ แล้วกล่องที่สองนะครับ ก็จะไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในเขตของบางบัวทองนะครับผม นี่จะเป็นไก่ชนขนขาวนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงครับ เราลองพื้นวัสดุรองพื้นแบบนี้เลยนะฮะ ด้วยฟางนะครับผม นี่สายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นไก่ พื้นเมืองของไทยนะครับ แต่มีขนสีขาวตลอดทั้งตัวนะครับ มีหงอนเหนียงสีแดงนะครับผม นี่เขาเรียกกับสายพันธุ์ชื่อว่าไก่ชีนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับผม แล้วก็ขาวสะอาดนะครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งไก่ไข่ Black Australorp หรือออสตราลอปสีดำนั่นเองนะครับ ต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียนะครับผม นี่ แล้วก็นิสัยเชื่องปรับตัวได้เก่งนะครับ และสุดท้ายไก่ไข่ Blue Australorp นะครับ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ